สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์คืนนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามกันเยอะพอสมควรนะครับมีทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับลีกาสองรวมถึง ลีกาสามเยอรมันก็มีโปรแกรมลงสนามด้วยนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับหนึ่งคู่ที่เลือกมานะครับวันนี้ดูแล้วอาจจะไม่ถูกใจหลายๆใครหลายๆคนนะครับแต่ว่าผมว่าน่าเชียร์ผมว่าน่าเชียร์นะครับผมชี้ไปที่ฟุตบอลลีกาสามเยอรมันนะครับวันนี้ฟุตบอลลีกาสามเยอรมันนะครับเป็นเกม ระหว่างมักเดบวกเจอกับโอดิงเกนนะครับมักเดบวกยังอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางนะครับในขณะที่โอดิงเกนนั้นอยู่อันดับสิบของตารางนะครับเรียกว่าอันดับนั้นห่างกันพอสมควรนะครับมักเดบวกนั้นยังต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีตกชั้นนะครับดูจากคะแนนยังไม่ถึงกับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นวันนี้เล่นในบ้านต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับคู่หนึ่งนะอ่าอีกจุดหนึ่งนะครับคู่นี้ที่น่าสนใจคือเรทครับคือเรทราคาเรทเปิดมาค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับเอามักเดบวกเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า บวกน้ำกับ ศูนย์จุดห้า ลบน้ำนะครับซึ่งคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มโดยรวมดูจากอันดับ แล้วก็เกรดบอลซึ่งไม่ห่างกันมากนะครับเรทที่ถูกต้องนะผมมองนะในมุมมองผมนะครับเรทที่ถูกต้องควรจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ลบน้ำมากกว่านะครับดังนั้นเรทแบบนี้ กัดฟันครับกัดฟันวันนี้กัดฟันเชียร์มักเดบวกนะครับผมว่าน่าจะเบียดชนะได้น่าจะเบียดชนะได้นะครับฟอร์มช่วงหลังของมักเดบวกก็ถือว่าไม่ถึงกับดีมากนักแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับนัดล่าสุดนั้นบุกไปชนะ วูฟแบเกอร์คิกเกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่โอดิงเกนนั้นเปิดบ้านเสมอเมปเพนศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับดังนั้นวันนี้กัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นมักเดบวกนะครับมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะได้คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ